ยินดีต้อนรับสู่ช่อง STEEL Front สถานที่ซึ่งรวบรวมเทคโนโลยีทางทหารล้ำสมัยที่สุดจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธที่ถูกพัฒนาอย่างล้ำหน้าและน่าทึ่งที่สุดแห่งยุค BrahMos รุ่น สองพันยี่สิบหก ซึ่งได้รับการออกแบบใหม่ทั้งในด้านสมรรถนะ ความเร็วการควบคุมและดีไซน์ที่สะท้อนถึงความแข็งแกร่งในแบบฉบับของกองทัพยุคใหม่ ขีปนาวุธ BrahMos สองพันยี่สิบหก ที่คุณเห็นนี้ถูกพ่นสีแบบ Army Shiny ที่มีความแวววาวระดับสูงโทนสีส้มสว่างที่ดึงดูดทุกสายตาภายในโชว์รูมสุดหรู พื้นสีขาวมันวาวที่สะท้อนทุกแสงไฟได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจ ลำตัวขีปนาวุธมีความเพรียวบางแต่ทรงพลัง โครงสร้างภายนอกมีลวดลายของโลโก้แบบทหารที่เด่นชัดและละเอียดสุดๆบ่งบอกถึงความภาคภูมิใจในการออกแบบเชิงยุทธศาสตร์ ลักษณะเฉพาะที่ทำให้ BrahMos สองพันยี่สิบหก โดดเด่นคือการดีไซน์ที่เน้นความเป็นแอโรไดนามิกสูงสุดในขณะทำความเร็วเหนือเสียง มุมมองจากด้านหลังเผยให้เห็นพอร์ตไอเสียขนาดใหญ่สองช่องที่ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดให้มีความเพรียว และปล่อยพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด มันถูกปรับให้มีระยะห่างจากพื้นโชว์รูมที่ต่ำมากจนเกือบสัมผัสพื้น ยิ่งเพิ่มความรู้สึกของพลังและความใกล้ชิดกับพื้นสนามรบจริง ในด้านเทคโนโลยี BrahMos สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบนำวิถีที่ถูกปรับปรุงใหม่ ทำงานร่วมกับ เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถเลือกเป้าหมายได้แม่นยำและรวดเร็ว มีความสามารถในการตรวจจับและปรับทิศทางตัวเองขณะบินผ่านสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในสนามรบที่มีการป้องกันหนาแน่น วัสดุภายนอกของตัวขีปนาวุธผลิตจากโลหะผสมพิเศษที่สามารถทนความร้อนสูงในขณะเดินทางด้วยความเร็วระดับแมคสามขึ้นไปโดยยังคงรักษาความลื่นไหลในการเคลื่อนที่ตลอดจนลดการตรวจจับจากเรดาร์ซึ่งถือว่าเป็นจุดแข็งในภารกิจปฏิบัติการแบบลับและโจมตีเป้าหมายสำคัญ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งคือการออกแบบปลายหัวรบที่สามารถติดตั้งหัวรบหลายชนิด ทั้งแบบระเบิดแรงสูงหัวรบเจาะเกราะหรือแม้แต่หัวรบนิวเคลียร์ขนาดเล็กในกรณีที่ต้องการใช้งานในสถานการณ์เฉพาะ เสริมด้วยระบบควบคุมจากระยะไกลที่ได้รับการเข้ารหัสอย่างแน่นหนา ป้องกันการแทรกแซงจากศัตรู BrahMos สองพันยี่สิบหก ยังได้รับการติดตั้งระบบควบคุมแรงดันอากาศรอบลำตัวในระหว่างการเร่งความเร็วเต็มพิกัด เพื่อคงความนิ่งในทิศทางการบิน รวมถึงมีระบบรักษาสมดุลอัตโนมัติที่ทำให้สามารถเคลื่อนที่ได้แม่นยำในทุกสภาพภูมิประเทศและอากาศ ด้านหลังของขีปนาวุธที่เห็นในภาพแสดงให้เห็นถึงเทคโนโลยีไอเสียคู่แบบใหม่ ที่ไม่เพียงแค่ระบายความร้อนแต่ยังช่วยสร้างแรงดันย้อนที่เพิ่มแรงผลัก ทำให้ BrahMos สองพันยี่สิบหก สามารถทำความเร็วได้เหนือขีดจำกัดเดิมในขณะเดียวกันยังมีความเสถียรในระดับสูงสุด ไม่ว่าจะอยู่ในแนวระดับต่ำหรือสูงก็ตาม ภายในโชว์รูมส่องแสงด้วยระบบไฟแบบเลดแบบเต็มพื้นที่ส่งผลให้ทุกมุมของขีปนาวุธสะท้อนเงางามจนเผยให้เห็นถึงพื้นผิวอันละเอียดละออ และการเคลือบผิวแบบพิเศษที่มีคุณสมบัติป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า รวมถึงระบบพรางตัวเบื้องต้นที่ทำงานร่วมกับสภาพแวดล้อมอัตโนมัติ ในแง่ขององค์การทดสอบ BrahMos สองพันยี่สิบหก ได้ผ่านการทดลองทั้งในทะเลทราย บนภูเขาและเขตเมืองเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถปฏิบัติการได้ทุกภูมิประเทศ ด้วยความเร็วสูงสุดในระดับไฮเปอร์โซนิก พร้อมความแม่นยำที่ลดอัตราความคลาดเคลื่อนไปถึงระดับเซนติเมตร ทั้งหมดนี้คือจุดเริ่มต้นของขีปนาวุธอัจฉริยะ BrahMos สองพันยี่สิบหก ที่พร้อมเปลี่ยนโฉมหน้าการรบในอนาคต ซึ่งเราในฐานะผู้ติดตามเทคโนโลยีแห่งยุคต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด ช่อง Steel Front จะยังคงนำเสนอข้อมูลล่าสุดและการพัฒนาที่น่าสนใจจากกองทัพทั่วโลก ให้คุณไม่พลาดทุกเทคโนโลยีที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงโลก หากคุณต้องการติดตามข้อมูลลึกเพิ่มเติมเกี่ยวกับการทำงานภายใน กลไกทางวิศวกรรมระบบนำวิถีหรือการเชื่อมต่อกับระบบดาวเทียมของ BrahMos สองพันยี่สิบหก สามารถรอรับชมวิดีโอตอนต่อไปที่เราจะนำเสนอในรูปแบบเจาะลึกเฉพาะด้าน ขอบคุณที่ติดตาม Steel Front แล้วพบกันใหม่เร็วๆนี้